โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาเทรดนักเตะนะครับผม บอกเลยว่าตั้งแต่ Fan Choice มาเนี่ย ตัวซ้ำอย่างเยอะ จริงๆ ตั้งแต่ Fan Choice มาให้เราเปิดเนี่ย ตัวซ้ำเยอะมากนะ นี่ดูดิ นะอาอัว ห้าคน โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆ ได้อยู่คนเดียวจริงๆ ลียงนะ อืมโอเคนะที่วันนี้ที่เทรดได้ก็หลายคนนะโดยยังเทรดได้ดีโก้มาราโดน่าเทรดได้แล้วอะ ดูมันได้ซ้ำขนาดไหนคิดดูดินะ มีเอ่อคาซิยาสตอเรส ซาระเตะแอคชั่นโมเมนต์ โอ้เทรดไม่ได้เลยไม่ได้พวกนี้พวกตำนานเนี่ยเทรดไม่ได้เลยห้ามเลย แต่มันก็ซ้ำเยอะไปนะ ถ้าสี่คนอย่างเงี้ย มันควรจะเทรดเปล่าวะ ผมคิดอยู่นะว่าถ้ามันมีสี่คนอย่างเงี้ย มันควรเทรดปะหรือว่าจะเก็บไว้ตั้งสี่คนแต่จริงๆเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ตั้งสี่คนนะก็ใช้ก็ใช้คนเดียวอยู่ดีอ่ะ คิดอยู่ว่าจะเทรดทิ้งดีไหม เพราะว่ามันไม่น่าจะหายอยู่แล้ว มันไม่น่าจะหายพวกที่มาแบบทีมชาติเนี่ย มันไม่น่าจะหายนะฮะ เนี่ยพวกนี้มาแบบทีมชาติมันไม่น่าหาย เนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่น่าหายโปรตุเกสไม่น่าหาย ซิโก้อย่างเงี้ย แต่พวกฟีเจอร์แฟนชอยอย่างเงี้ยเทรดแน่นอน นะฮะเป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่ก็โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปีเตอร์เช็คอย่างเงี้ย ไม่น่าหาย มอเรียนเตสตอเรสอย่างเงี้ยไม่น่าหายนะฮะแต่ที่น่าจะหายก็น่าจะเป็นพวกที่แบบมาในนามของสโมสรอย่างเงี้ยนะที่เป็นเสื้อสโมสรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะหายถ้าสโมสรไม่มีลิขสิทธิ์นะ น่าจะหายบาซ่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงยาวๆไม่หายแน่นอน เก็บไว้เถอะ นี่แมนยู นี่แมนยู นะแต่ถ้าเอาจริงๆถ้าแมนยู แบบไม่ใช่ partner ของเปสก็หายเหมือนกันนะ หายเหมือนกันนะเหมือนรอบก่อน รอบก่อนเป็นเอซีมิลานกับ กับอินเตอร์มิลานก็หายนะนักเตะนักเตะตำนานพวกนี้ก็หายเหมือนกันนะนะเหมือนตอนปีสิบเก้า ตอนแล้วก็มาปียี่สิบเนี่ยลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลมี partner ของเปสเป็น partner ของเปสแต่ก็มาปียี่สิบก็ไม่ได้เป็น partner เจอราร์ดก็หาย <laughs> นะพวกไอ้พวกตำนานที่มาในนามของสโมสรเนี่ยอย่างเงี้ยแมนยูอย่างเงี้ยถ้าแมนยูไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยหายแน่ๆยังไงก็หายเนี่ยอาร์เซนอลอย่างเงี้ยแต่อาร์เซนอลก็น่าจะไม่หายนะ <laughs> น่าจะยากนะบาเยิร์นอย่างเงี้ย นะพวกบาเยิร์นอาร์เซนอลเนี่ยแต่เอซีมิลานพวกเนี้ยเปลี่ยนเป็นเฮ้ย แต่ก็ไม่ได้ใส่เสื้อของ เอ ซี นะเปลี่ยนเป็นของอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วนะฮะเป็นเสื้อของตำนานไปแล้ว นะครับผม บางคนมีสิทธิ์หายนะฮะมีสิทธิ์หายมีสิทธิ์หาย โอเค มานะฮะ มา แต่เจอราร์ดในปีนี้มาในนามของทีมชาติไง นะฮะ ที่เป็นตำนานอ่ะ ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ ใช่ป่ะ ขอดูเจอราร์ดก่อนแล้วกัน เจอราร์ดที่มาล่าสุดมาในนามของทีมชาติหรือว่าสโมสรวะ ในนามของทีมชาติหรือว่าสโมสร สตีเฟนเจอราร์ด เห็นเสื้อแดงอยู่นะ เห็นเสื้อแดงๆอยู่นะ นี่ไง มาในนามของ โอ้โห จะว่าทีมชาติก็ไม่ได้ เสื้อแดงขนาดนี้ แต่โลโก้ไม่มีนะ นะ เป็นโลโก้ไม่ใช่ไม่ใช่โลโก้ของสโมสรไง นะ เป็นโลโก้ของ PES แต่พวกที่เป็นโลโก้ของสโมสรเหมือน พวกนี้เนี่ยโลโก้แมนยูเต็มเสื้ออย่างเงี้ย บาซ่าเต็มเสื้ออย่างเงี้ย แต่บาซ่าไม่น่าหายหรอกไม่ต้องห่วง ยูเว่เต็มเสื้ออย่างเงี้ย ก็มีสิทธินะ ก็มีสิทธินะนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วง ถ้าหายปุ๊บ เดี๋ยวคนไม่จะชดเชยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คิดหนักอยู่ว่าตำนานนะครับผม ตำนานที่มันมีสี่คนเนี่ย ดีโก้มาราโดน่าเนี่ย ควรจะเก็บไว้หรือควรจะเทรด คาซิยาสเนี่ย ควรจะเก็บไว้หรือควรจะเทรดนะฮะ ที่ดูจากทรงๆเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าหายแน่ๆ เพราะว่ามันมาในสเปนไง มันมาแบบสเปนเลยอย่างเงี้ย มันไม่น่าจะหาย และเรอัลมาดริดมันก็ไม่ได้มี partner ด้วยนะ คาซิยาสนี่ก็ก็น่าน่าโดนนะ <laughs> น่าโดนเทรดทิ้งนะ เอาจริงๆ เนี่ยแต่มาราโดน่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ะ เราดูก่อน คาซิยาส ซาลัสมีสามคนเทรดไม่ได้เนี่ยโอเค มาเทรดนักเตะกันดีกว่านะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะมีสักกี่คนเดียวนะ เอาเอา feature ดีกว่าวะ ตำนานไว้ก่อนดีกว่า ตำนานไว้ก่อนดีกว่า มา เทรดเดี๋ยวต้องปลดล็อกก่อนปะวะนะบางคนก็ถามมาพี่ทำไมเทรดไม่ได้ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ถึงจะเป็นนักเตะคนเดียวกันแต่ถ้าเวอร์ชันไม่เหมือนกันก็เทรดไม่ได้นะฮะ ก็เทรดไม่ได้นะนะเหมือนเหมือนเดยองอย่างเงี้ย เดยอง base player หนึ่ง feature สองอย่างเงี้ยก็เทรดไม่ได้ต้องเป็น base player เหมือนกัน เดยองเทรดทิ้งปะไม่ทิ้ง เดยองไม่ที่เป็นบอลดำนะพวกนี้เป็นพวก อาร์ โอ เนี่ยไม่ไม่น่าจะใช่บอลดำไม่น่าจะใช่บอลดำตอเรสเอ่อเนี่ยคนเนี้ยเทรดแน่ จินชิงโก้อย่างเงี้ยเทรดทิ้งแน่นะทิ้งแน่ โอ้โหซ้ำซะเยอะ หมดยังวะเนี่ย ยอริสเหรอ หมดแล้ววะตัวเทรดหมดแล้ววะโอเคมานะครับผมดีโก้มาราโดน่าเหรอ โอ้โหอืมแต่เก็บไว้จริงๆมันมันเปลืองมากเลยนะ เปลืองพื้นเปลืองพื้นที่เก็บนักเตะมากเอาจริงๆคาซิยาสอย่างเงี้ย ผมคิดอยู่ว่าผมจะเทรดทิ้งดีไหม คิดอยู่ มันมีสี่คนไง ถึงเทรดเทรดไปสามคนใช่ป่ะ เทรดทิ้งไปสามมันก็ยังเหลือหนึ่งอ่ะ มันก็ยังมีหนึ่งอ่ะ นะฮะ อืม คิดหนักอยู่นะ <sighs> จัดไปครับผม ไม่ต้องคิดนะ น่าจะ น่าจะต้องต้องเทรดทิ้งว่ะ ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจแล้ว ต้องเอาทิ้งว่ะ ต้องเอาทิ้งว่ะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องมีหนึ่งอยู่ดีอ่ะนะ ก็ต้องมีหนึ่งอยู่ดีมา เอาคนนี้ก่อนเลย มึงมีเสียดสองคนด้วยนะ แม่งมีเสียดสองคนด้วยนะ เอาใครดีอ่ะ ขอเป็นบอลดำก่อนเลยแล้วกัน บอลดำที่เป็น base player ที่จะ เฮ้อ เออว่ะ ผมลบนักเตะไปรอบนึง ลบพวกนี้ไปด้วยนี่หว่า แสดงว่าต้องเอาพวกที่มีค่าพลังเยอะๆ เพราะว่าตอนปียี่สิบสองเนี่ยได้ขายกันแน่นอน ได้ขายกันแน่นอนนะฮะ โอเค ไปครับผมเมสซี่กันเลย เอาเมสซี่กันเลย เอาเมสซี่กันเลย เรียบร้อย เมสซี่มาละ เมสซี่ไม่ได้เอามาเล่นนะ เอามาเก็บ <laughs> เอามาเก็บเวลาเปลี่ยนภาคเนี่ย มันจะ มันจะขายได้ราคานะ เดยอง เดยองเนี่ยเป็นบอลดำอยู่แล้ว มันเป็นบอลดำอยู่แล้ว และตอน PES ยี่สิบสองเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็น carry over อยู่แล้ว ก็เลยเก็บไว้ เก็บไว้ดีกว่านะ เก็บไว้ดีกว่า ส่วนพวกตำนานอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้เปลี่ยนไง และมันจะคงอยู่เป็นเวอร์ชันอยู่ เป็น เป็นเวอร์ชันตำนานอยู่ยาวๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ถ้าเราเทรดเอาบอลดำเนี่ย มันก็ดีกว่าไหม ก็มีตั้งสี่คน สี่เวอร์ สี่ สี่ใบอะ เนี่ย เพราะว่าการ์ดมันไม่ได้หายไง การ์ดมันไม่ได้หายอยู่แล้ว ผมว่าเทรดทิ้ง มันก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด สำหรับตำนานที่มีสี่คนอย่างนี้นะ มันเปลืองจริงๆ มันเปลืองที่ มันเปลืองช่องเก็บนักเตะมากนะครับผม มา ยาซิซี่ไม่น่ารอดมึง ไปเลย นะฮะ ไป เอาโรนลโดมาเล่นดีกว่า เอาโรนลโดมาเก็บดีกว่า นะฮะ โรนัลโด สวย สวย เรียบร้อย ดูมาเลย เอามาเก็บนะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิด ชินเชนโก้ มา มันก็ไม่รอด ชินเชนโก้ เพราะว่ามันไม่บอลดำแน่ๆ ไปยี่สิบสองมันไม่ขึ้นดำแน่ๆ เอาเลวานกันเลย ไป ช่วงนี้ ช่วงนี้ต้องเก็บบอลดำให้ได้เยอะที่สุดอะ ต้องเก็บบอลดำให้ได้เยอะที่สุด นะฮะ หมดหรือยัง ยอริสเหรอ ยอริสไม่ได้ จะริสไม่ได้ ไม่ได้ ยอริสไม่ได้ ยอริสไม่ได้ อเล็ก เชลเลต มันก็ได้แค่บอลทองก็ไม่น่า ไม่น่า รูดรี่เหรอ รูดรี่ไม่ได้วะ มันบอลดำวะ หมดเลยวะ หมดแล้วที่เป็น feature กับ base player ตำนานวะ ต้องทิ้งจริงๆนะเนี่ย ยังไงก็ต้องทิ้ง มันเยอะ มันเยอะไปแล้วมันไม่ได้ใช้ สู้เก็บไว้หนึ่งคนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มาให้เราเปิดอีกนะ ถามว่าเสียดายไหม เสียดายนะ แต่ แต่มันมีแล้วอะ มันมีแล้วแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะ คือเก็บไว้มันก็ยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะ เยอะ แล้วมันก็เหมือนมันทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกว่านักเตะเนี่ยมันจะไม่หายแล้ว เหมือนจะ เหมือนจะไม่ถูกลบอะนะ เอาจริงนะ ดีโก้ บาราโดน่าเนี่ย เหมือนจะไม่ถูกลบออกจากเกม PES เลยอะ ดูจากทรงแล้วอะ เหมือนเป็นตำนานของเกมไปแล้วอะนะครับผม น่าจะไม่ถูกลบออกจากเกมนะ ดีโก้ บาราโดน่า ก็ยังคงอยู่นะฮะ ทางที่ดีที่สุดก็คือลบออก เทรดออกให้เหลือไว้แค่คนเดียวนะฮะ เหมือนคาสยาสอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่น่าโดนนะ มันไม่น่าโดนลบในอนาคตนะ ในอนาคตอีก สองสาม ปีข้างหน้ามันไม่น่าโดนลบ นะ ถ้าเก็บไว้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเอาจริงๆไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย มันมีตั้งสี่เวอร์ชันอ่ะสี่สี่ใบอ่ะก็เทรดเทรดสามให้เหลือหนึ่ง ก็ยังดีกว่านะแต่พวกเนี้ยมันสามคนพอดีก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะฮะเนี่ย เนี่ยเพื่อ <laughs> เนี่ยตอเรสอย่างเงี้ยเพื่อโอ้โหถ้ามีอีกคนนึงก็น่าน่าจะต้องเทรดทิ้งเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะหายแล้วอะนะฮะมันมันก็ไม่น่าจะหายแล้วอะดูจากทรงเลยนะ ดูจากทรงแล้วมันมาในนามของลิเวอร์พูลแต่ ลิเวอร์พูลแบบแบบไม่ใช่เป็น partner มาอย่างเงี้ยมันโอกาสหายากนะโอกาสที่จะหายยากมาก นะฮะโอเค มา ดีโก้มาราโดน่า ไปละเก็บตัวหนึ่งร้อยไว้แล้วกัน มาราโดน่าแลกเนย์มาร์แล้วกันนะฮะ ไป <sighs> มา ก็ไม่ได้เสียดายอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันก็ยังอยู่ไง นะเพราะว่าดีโก้มาราโดน่ามันก็ยังอยู่นะมาคาซิยาส คาซิยาส ไป ไปหนุ่ม นะคาซิยาส เลขเดบรอย ไป เรียบร้อยโอเคช่องเก็บนักเตะเพิ่มขึ้นมาสิบคน คุ้มไหมคุ้มนะผมว่า ก็คุ้มนะ หมดแล้วที่เทรดได้หมดแล้ว หมดแล้วนะครับผมโอเค พวก bit player ไว้เอาไว้ขายพวกนี้ไว้ขายตอน ตอนปีดยี่สิบสองส่วนพวกเนี้ย พวกนี้มันไม่หายอยู่แล้วอะนะเอาจริงมันไม่หายอยู่แล้วอะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะ มันไม่หายอยู่แล้วอะ มันเป็นมันเป็นนักเตะที่มาในนามของทีมชาติอะมันหายาก เปเปโต้อย่างเงี้ยมันหายากถ้ามาอีกคนนึงก็ต้องเทรดทิ้งเนี่ย นะฮะเหลือไว้คนนึงก็พอละ โอเค โอเค นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเทรดนักเตะนะฮะสามเลขหนึ่งว่ะ สามเลขหนึ่งว่ะนะฮะสามเลขหนึ่ง ก็มีมาราโดน่าแค่คนเดียวแล้ว นะก็คือว่ายังมีอยู่ นะฮะ จะไล่ลบทีละคนลบไปทิ้งๆก็ไม่น่า work เอาไว้เทรดทิ้งดีกว่า นะฮะ โอเค กัสยาก็มีหนึ่ง ปีเตอร์เช็คเนี่ยควรละ ควรมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย <laughs> ควรมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เทรดทิ้งให้เหลืออันเดียวมันจะดีที่สุด นะฮะคือมันมีสองเวอร์ชันสองใบก็จริงแต่สุดท้ายก็ใช้อันเดียวอยู่ดีอะแล้วอันหนึ่งเก็บไว้ทำไม เก็บไว้แบบไม่ได้มีประโยชน์เลยเพราะว่าเวลาเปลี่ยนภาคการ์ดการ์ดตำนานเนี่ยมันก็ไม่ได้หายอยู่แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่ไปเป็นชาติอะมันรู้เก็บไว้ทำไม <laughs> นะถ้ามันเปลี่ยน carry over นั่นน่ะเรื่องใหญ่ <laughs> แต่อยู่อย่างงี้ถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ แต่โอ้โหเอาจริงนะ ไม่รู้จะพูดยังไงคือ เอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆนะ เอาเอาใครดีอะตอเรสแล้วกันนะตอเรสเวอร์ชันตำนานมีสองสองเวอร์ชัน เวอร์ชันหนึ่งเวลตันเวอร์ชันหนึ่งเวลไม่ตัน สุดท้าย คนเราก็ต้องใช้ตัวเวลตันอยู่ดี ใช้เวอร์ชันนี้ สามสี่ปี แล้วเวอร์ชันหนึ่งเก็บไว้เพื่อ เก็บไว้เพื่อ เพื่ออะไร ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันเก็บไว้เพื่ออะไรทั้งทั้งที่มันก็มีอยู่แล้วอะมีเวอร์ชันนี้อยู่แล้วในเวลาเปลี่ยนภาคมันก็ยังคงอยู่อย่างนี้ อยู่อยู่ไปเป็นปีเป็นชาติ เก็บไว้เพื่อ นั่นแหละ ปัญหาที่ผมเทรดทิ้ง นี่คือปัญหาที่ผมเทรดทิ้งคือ เก็บไว้แบบไม่มีประโยชน์ นะฮะเก็บไว้แบบไม่มีประโยชน์เลย นะครับผม นี่ก็เลยเก็บไว้อย่างคนคนละหนึ่งใบดีกว่านะฮะถ้าเก็บคนละหนึ่งคนละหนึ่งใบได้มันจะเฟี้ยวมากนะฮะต่อเรทหนึ่งคนหนึ่งใบอย่างละหนึ่งใบหนึ่งใบโหเจียม อันนี้แม่งคนหนึ่งก็มีสามสี่ใบแล้ว นะอันนี้คือเหตุผลที่ผมเทรดทิ้งนะเพราะว่ามันอยู่ไปมันก็มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยอะนะทำให้พื้นที่เต็มเฉยๆนะครับผม นะถ้าจะสะสมจริงก็สะสมใบเดียวก็น่าจะเหลือเฟือแล้วเพราะว่าถ้าใช้งานจริงๆก็ใช้แค่ใบเดียว นะฮะอีกใบหนึ่งก็เหมือนแบบ เหมือนแบบ แบบมันใช้งานไม่ได้จริงๆอ่ะนะฮะถ้ามาสาม ถ้าถ้ามีสี่ดิถ้ามีสี่สี่ใบเนี่ยก็เทรดทิ้ง หนึ่งก็จะเหลือหนึ่งนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วครับผมนะฮะเทรดทิ้งก็มีเหตุผลของมัน <laughs> มันมีเหตุผลของมันอยู่แล้วนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.